เรื่องที่น่ายินดีนะคะขณะนี้เวลาประมาณ สิบสามจุดศูนย์หก นะคะเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครค่ะได้ลงไปช่วยค้นหารถจักรยานยนต์นะคะของนางสาวสุภาพรนวลจันทร์ค่ะที่ล้มลงแล้วก็ตกลงไปกับกระแสน้ำนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครลงไปค้นพบแล้วค่ะ ท่ามกลางความดีใจของ เจ้าของนะคะ และโชคดีที่เธอบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยค่ะ เพราะว่ามี ทหารนายหนึ่งนะคะที่ลงไปช่วยเธอขณะที่ตกลงไป ข้างทางเนี่ยค่ะ อันนี้เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครกำลังช่วยกันนะคะ นี่ค่ะรถสปาร์คนาโนสีน้ำเงินนะคะที่น้องเขาแจ้งไว้ ค่อนข้างจะเสียหายค่ะ อย่างน้อยก็ได้พบ จักรยานยนต์นะคะแล้วก็ไม่ไม่ได้ไหลไปไกลอย่างที่คาดค่ะ เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันนะคะระหว่างเจ้าหน้าที่แล้วก็อาสาสมัครที่มาช่วยงานกันตรงนี้ค่ะ โดยรถที่มาช่วย ลากขึ้นมานะคะเป็นของอปพลเทศบาลนคร